พยายามที่จะทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นความดีงามเป็นศีลธรรมเป็นความศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ด้วยแนวคิดเช่นนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้พื้นที่บางพื้นที่ในรัฐธรรมนูญหรือพูดง่ายๆเนาะบางหมวดบางมาตราเนี่ยมันกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่แตะต้องไม่ได้พวกเราก็รู้ใช่ไหมคะหมวดไหนมาตราไหน <laughs> ต้องให้บอกไหมคะว่าหมวดไหนมาตราไหนเนาะพวกเราก็รู้กันดี ถ้ามันยังมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี่ยค่ะเราก็จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะมันถูกอะไรล่ะถูกตัดตอนนะคะตั้งแต่ความศักดิ์สิทธิ์ของมันแล้วเนาะ
จากกรณีเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือครช.ได้จัดงานมุ่งหน้าธรรมศาสตร์เฉลิมฉลองวันชาติราษฎรที่ลานประติมากรรมประวัติศาสตร์หน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ซึ่งมีการเสวนาเล่าฝันความหวังรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนโดยหนึ่งในผู้เข้าร่วมเสวนาคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชลิตา บันทุวงศ์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเป็นผู้ที่เคยเสนอความเห็นว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 1 สามารถแก้ไขได้บนเวทีรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคฝ่ายค้านเมื่อวันที่ 28 กันยายน ปี 62 ที่จังหวัดปัตตานีซึ่งในการเสวนาครั้งล่าสุดนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชลิตาได้กล่าวตอนหนึ่งถึงรัฐธรรมนูญในฝันไว้ดังนี้
มีคนบางกลุ่มเนาะเขามักจะบอกว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเรื่องของประเพณีอันดีงามเป็นเรื่องของศีลธรรมเป็นความศักดิ์สิทธิ์นะคะมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มักจะพยายามบอกสิ่งนี้อยู่เสมอนะคะแล้วในเนื้อหาของรัฐธรรมนูญอย่างเช่นปี 60 เนี่ยมันก็ระบุเช่นนี้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าเราไปดูนะไม่ใช่ในมาตราแต่ว่าไปดูในคำปรารภของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็จะพูดนะจะมีนัยยะของการพยายามที่จะทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นความดีงามเป็นศีลธรรมเป็นความศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ด้วยแนวคิดเช่นนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้พื้นที่บางพื้นที่ในรัฐธรรมนูญหรือพูดง่ายๆเนาะบางหมวดบางมาตราเนี่ยมันกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่แตะต้องไม่ได้พวกเราก็รู้ใช่ไหมคะหมวดไหนมาตราไหน <laughs> ต้องให้บอกไหมคะว่าหมวดไหนมาตราไหนเนาะพวกเราก็รู้กันดีนั่นหมายความว่าอะไร นั่นก็หมายความว่าเวลาที่เราจะทำรัฐธรรมนูญใหม่รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยถ้ามันยังมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี่ยค่ะเราก็จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะมันถูกอะไรล่ะถูกตัดตอนนะคะตั้งแต่ความศักดิ์สิทธิ์ของมันแล้วเนาะหรือบางคนก็บอกว่าเราร่างรัฐธรรมนูญใหม่ได้แต่ห้ามแตะนะคะห้ามแตะหมวดหรือมาตราอันศักดิ์สิทธิ์นั้นซึ่งสิ่งนี้ค่ะดิฉันมองว่ามันเป็นอุปสรรคอย่างมากเนาะในการที่เราจะสถาปนาอำนาจที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงวาทกรรมที่บอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นประเพณีอันดีงามเป็นศีลธรรมเป็นความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันจึงไม่ใช่อะไรอื่นเลยนะคะมันจึงเป็นการกีดกันที่จะไม่ให้อำนาจที่แท้จริงนะคะไม่ให้อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนได้นะคะแล้วก็ความคิดนี้เองนี่แหละที่มันจะจำกัดขอบเขตของการแก้ไขหรือการร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนเพื่อไม่ให้เราแตะบางหมวดบางมาตรานะคะบางหมวดบางมาตราที่มันเป็นที่มาของโครงสร้างอำนาจที่มันเป็นที่มาของโครงสร้างแล้วก็รูปแบบทางการเมืองการปกครองซึ่งมันจะทำให้เจตจำนงเนาะของคณะราษฎรตั้งแต่แรกเริ่มนะคะในมาตรา1ที่บอกว่าอำนาจสูงสุดของประเทศเป็นของราษฎรทั้งหลายไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงค่ะรัฐธรรมนูญในฝันนะมันก็จะมี3ข้อนะคะประเด็นหลักๆก็คืออันแรกเนาะมันต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่สถาปนาอำนาจประชาชน เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนอำนาจสูงสุดเนาะจากที่เป็นของชนชั้นนำให้มาเป็นของประชาชนนะคะก็ตามเจตนารมณ์ของคณะราษฎรนั่นแหละอำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรทั้งหลายแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะรัฐธรรมนูญ ควรจะเป็นพื้นที่นะคะที่มันสามารถโอบรับความหลากหลายทั้งหลายได้เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศสภาพนะคะเรื่องศาสนาเรื่องชาติพันธุ์ทั้งหลายนะคะการมีพื้นที่ให้กับความฝันของผู้คนโดยเฉพาะนะคะความฝันในเรื่องของสิทธิในการกำหนดอนาคตตัวเองเนี่ยค่ะก็ต้องถูกรับรองไว้ด้วยนะคะหรือว่าความฝันในการที่จะมีรูปแบบการปกครองนะคะรูปแบบทางการเมืองของคนในพื้นที่ต่างๆเช่นคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันก็จะต้องถูกเหมือนกับว่าถูกรวมเข้ามาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนมาปฏิสังสรรค์นะคะกับความคิดของคนกลุ่มอื่นๆซึ่งรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นอะไรที่เปิดพื้นที่แล้วก็เอื้ออำนวยแล้วก็ส่งเสริมสิ่งนี้นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะต้องเป็นรัฐธรรมนูญนะคะที่ปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างแท้จริงถ้าหลายท่านตามข่าวใช่ไหม ช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องการจัดกิจกรรมของนักศึกษาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เขาจัดทำประชามตินะคะเป็นประชามติจำลองนะคะเพื่อที่จะถามว่าประชาชนควรจะมีสิทธิ์ในการทำประชามติเพื่อ เรียกร้องถึงรูปแบบการปกครองที่พวกเขาเห็นว่าเหมาะสมหรือไม่แล้วมันก็เป็นปัญหาที่แบบมีการถกเถียงกันอย่างมากนะคะแล้วเราก็เห็นว่าด้วยความคลุมเครือของรัฐธรรมนูญนี่แหละว่าจะปกป้องสิทธิเสรีภาพหรือไม่ปกป้องเนี่ยมันก็เลยทำให้การแสดงออกของคนหลายๆฝ่ายหรือแม้แต่พรรคการเมืองในฝ่ายประชาธิปไตยก็ยังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งใช่ไหมคะหลายๆคนก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าน้องๆนักศึกษามีสิทธิ์นะคะที่จะแสดงความคิดเห็นมีเสรีภาพที่จะคิดในเรื่องนี้แต่ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นหรือคิดในเรื่อง ดังกล่าวได้ก็คือในเรื่องรูปแบบของรัฐได้เราก็จะเห็นแบบข้อจำกัดเหล่านี้นะคะแล้วก็ความคลุมเครือเหล่านี้เองในรัฐธรรมนูญนะคะมันก็เลยเปิดช่องเนาะให้ทางทหารทางกองทัพหรือทางกอรมนเนี่ยสามารถที่จะข่มขู่คุกคามกับน้องๆนักศึกษานะคะที่เขาทำกิจกรรมเหล่านี้ได้
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชลิตากล่าวด้วยว่าก้าวต่อไปที่ภาคประชาชนจะทำได้คือเข้าไปผลักดันผ่านช่องทางร่างรัฐธรรมนูญจัดเวทีรณรงค์ไปเรื่อยๆอีกส่วนที่ควรทำคือส่งตัวแทนของเราไปสมัครเป็นสสร.เพื่อผลักดันเรื่องนี้ต่อไปไม่ว่าสำเร็จหรือไม่เนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญออกมาอย่างไรก็ไม่เป็นปัญหาเพราะผ่านกระบวนการที่เป็นประชาธิปไตยแล้วและเราต้องข้ามมายาคติแค่คิดก็ผิดแล้วไปให้ได้